ครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาหากจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ
เพลงนี้เราร้องให้ใคร
ร้องให้ผู้หญิง ที่ว่าแอบรัก
ที่เราจีบตอนนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่าลืม keep character แล้วมุมนี้คือมุมที่เราไปเล่นตอนที่ความพยายามที่ทำเพื่อเธอใช่ไหม
อันนี้น่าจะเป็น verse 2ครับ
ฮุกสองไอ้ที่
แล้วอาจจะเป็นว่า hook 2อาจจะวิ่งไปทั่วเลยก็ได้
ทั่วคือทั่วไหนบ้าง ฮุกสองคือฮุกอย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอหรอ
ได้วิ่งอยู่ตรงหน้ามอนิเตอร์
ก็คือหน้ามอนิเตอร์วิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้ใช่ไหม
รู้สึกวิ่งออกไปตรงสะพานเรื่อยวิ่ง
พุ่งขึ้นมา
ครับ
ท่อนไหนเอ่ย
ฮุก2ครับ
เป็น นี่หรอ
ครับ
ใช่ไหมอย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ แล้วก็ไปจบหน้า หรือว่าก็กลับมาจบที่หน้าแบน
จบ ตรงข้างหน้า commentator เลย
แล้วจังหวะทีนี้เหลือของ Tao อะครับ ที่จังหวะแรกที่เปิดอะ มันกับตอนที่เราโยกหรือว่ามันดูค่อมไปนิดนึงอะดูฟังจังหวะดีๆ
ครับเพิ่งได้ backing track
เพิ่งได้วันนี้ใช่ไหมครับ
กำลังคิดว่าจะเพิ่มเพราะตัวนี้มัน
อยู่ที่28แรกไอ้28ที่ยืนเฉยๆ
ใช่ครับ ลองได้ไหมครับ
ได้ครับได้
มีใครบางคนให้คำนิยามว่ารักคือความสุขแตกต่างกับฉันที่มองว่ารักคือความสุข
ยืน
อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักที่ได้ไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น อย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอรักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆความพย ยายามที่ทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจ หากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง คงจะคุ้มค่ามากมายอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอรักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงอาจจะมีบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ
อันนี้ดี
มันเร็ว ครับ
มันถึงว่า blocking อะไรแบบโอเคเลย ทีนี้เวลาเรื่อง movement ที่เราจะชี้หรือว่าอะไรคือเราต้องเชื่อที่เราจะชี้นะ ถ้าเราไม่เชื่อแล้วอย่าทำมันดูแบบ fake อะ
ครับ
เออแต่มันมีแต่ท่อนที่ทำเต่าโอเคเลยนะ ท่อนนั้นนะคือแบบเออเรารู้ว่ารู้สึกว่าเราจะชี้ใครเราทำอะไรเงี้ย โอเคครับ มาคชา
ดนตรีมันเร็วไปปะ
ก็กำลังดีนะ
ร้องไม่